เครดิตผู้แปล เพจแปลจุลังเดาะ V2 สามารถสนับสนุนเพจผู้แปลได้ทาง True Wallet และธนาคารกรุงไทยตามนี้ได้เลย
เอานี่ไปสิ ในยามที่เจ้าลำบากสิ่งนี้อาจจะช่วยเจ้าได้ มันคืออะไรเงี้ยเหรอ สิ่งนี้เรียกว่ายาเก็บวิญญาณน้ำแข็งข้าทำขึ้นจากพลังของข้า หลังจากที่ดื่มสิ่งนี้เข้าไปมันจะช่วยให้เจ้าใช้พลังของข้าได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามยานี้ก็ยังมีข้อเสียอยู่ดี เมื่อเจ้าดื่มยานี้เข้าไปแล้วมันจะไปทำปฏิกิริยากับวิญญาณของเจ้าทำให้เกิดผลกระทบแบบสุ่มขึ้นบางอย่าง ซึ่งจะออกมาเป็นเช่นไรนั้นข้าก็ไม่ทราบเช่นกัน แดกแม่ง เฮ้ยนะเจ้าทำอะไรนะ นะ นี่มัน อวีเฉินนี่เจ้า มาม่าปิดแอร์ได้ไหมคะดูหนาวอ่ะ สงสัยฝนจะตกละมั้ง แม่ว่าแม่ไปเก็บผ้าก่อนดีกว่า อวีเฉินเจ้าทำบ้าอะไรของเจ้าน่าลุกออกไปเลยนะ อย่าหยุดนะ อะ หน่อยแน่ นี่แน่ โอ้โหยเจ็บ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 เป็นกอริลลาหรือไงเนี่ยไม่รู้จักเบามือบ้างเลยเหรอ ขอโทษด้วยนะที่ข้ามาเป็นกอริลลานะ ว่าแต่นะอวีเฉินเจ้าหน้ามีอะไรจะสั่งเสียก่อนตายไหม อุ้ยอะไรเนี่ยทำไมฉันถึงได้เห็นภาพก่อนตายแล้วด้าน คือว่ามันเป็นอุบัติเหตุนะฉันสาบานได้นะพี่เย่วยกโทษให้ฉันเถอะนะ เอาล่ะนะ ฝากทักทายโยมบาลด้วยล่ะ เดี๋ยวก่อนสิถึงมันจะเป็นเรื่องไม่น่าให้อภัย แต่ว่าช่วยใจร่มๆก่อนเถอะ ไปสำนึกผิดในนรกซะเถอะนะ อาจารย์